พี่จะประกอบเครื่องนี้เสียบลงไป ลงไป อ่านออกมานี่
เดี๋ยวนะตั้งนี้ก่อน
ชนแล้วก็หมุนนี้ลงไป
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาออกก่อน เคาะเบาๆก็
ตัวช่วยนิดนึง
เคาะกลางเลย ด้านนี้
โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้ก็คือจะมาทำตามคำเรียกร้องของน้องๆก็คือว่าพี่จะประกอบเครื่องตอนนี้เป็นเครื่องของเจ้าลิงเหลืองนะทุกคนวันนี้จะประกอบขึ้นเครื่องลิงเหลืองแบบตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะแบบว่าโดยมี mentor เป็นพี่แบงค์อยู่แล้วครับทุกคนก็ถ้าตรงไหนงงก็แน่นอนถามเลยครับเพราะว่าพี่แบงค์เป็นคนสอนประกอบเครื่องนะทุกคนอันนี้เราจะใส่ข้อก่อนนะตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยไม่มีอะไรเลย
Okay.
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งตั้งก่อนนี่เสียบลงไป ลงไป ให้ข้อมันตรงพี่แบงค์ตัวนี้ตัวดูดข้อนี่มันต้องตั้งให้มันเป๊ะใช่ไหมพี่
ไม่ต้องเป๊ะก็ได้มันจะดูดเข้าไปเองใช่
ไม่ต้องเป๊ะเหรอ ใช่เหรอก็มีก้านตัวนี้
แต่มันแล้วแต่คนบางคนก็ใช้ไฟลนไฟเผาก็ได้
เรียกอะไรอ่ะ ได้เหมือนกันเหรอพี่
วุ่นวายทำเงี้ยง่ายดิ
อันนี้วุ่นวายอันนี้ง่ายกว่าใช่ไหมพี่
ใช่
step เราโอเค
เอาขึ้นไม้ชิดเลยเอาขึ้นไม้ชิดก่อนเอาขึ้นไม้ชิดเอาก้านออกไปข้างนอก
ชนละ ก้านออกมานี่
เดี๋ยวนะตั้งนี้ก่อน
อันนี้สุดละชนแล้วก็หมุนนี้ลงไป
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาออกก่อนโอเค
ก็นี่
นะตรงนี้ให้มันค้ำบ่าไว้
ทำไว้
หมุนเข้าไป
ปึ๊บ
หมุนเข้าไปสุดแล้วก็ก้านอยู่ข้างนอกตอนนี้เอาเบอร์22มา
สุดละ กัน นี่
หมุนค่อยๆหมุนเข้าไปเรื่อยๆหมุนเข้าไปเรื่อยๆมันจะดูดเข้าไปเรื่อยๆตรงเดี๋ยวลูกปืนมันจะพาบังคับตรงเอง
หมุนเลย แล้วมันจะตรงไหมพี่เนี่ย อ๋อ เมื่อกี้อัดเสร็จละหมุนออกเลยไม่หล่นนะ
เนี่ยไม่หล่น
โอเค
Okay.
เครื่องมือตอนนี้เลิกใช้เลยวางที่อื่นเลยใช้แค่ครั้งเดียว
นี่ โอเคผ่านไปใส่ข้อเสร็จคราวนี้มาฝั่งนี้อันนี้
ฝั่งนี้ ใส่เกียร์
ปึ๊บมาเดี๋ยวขอยกชุดเกียร์มาก่อน
นะฮะ ได้ชุดเกียร์ต้องประกบกันอย่างเงี้ยทุกคนเห็นด้วยเหรอเนี่ย
อ๋อให้น้องๆเห็นด้วยโอเค
ได้เห็นด้วย เอาเกียร์มามันจะมีคู่กันมันจะมีราวหนึ่งอันนี้คือราวคลัตช์
มา นี่ อ๋อนี่เป็นราวคลัตช์
อันนี้คือราวสเตอร์
นี่ส
Okay.
มันจะกลับใส่กันคนละทาง
เตอร์ด้านสเตอร์ก็คือที่ออกมาที่ใส่สเตอร์นั่นเองเอากลาง
ใช่ มันอยู่อย่างเงี้ยประกบกันก่อน ประกบกัน
นี้ถูกไหมอันนี้
ใช่ แล้วเสียบลงไป
เข้านี่
ใช่เสียบลงไป เสียบลงไปค่อยๆเสียบให้มันตรงรูมัน
นี่ก็ตรงรูนี้ชึบ
ดันลงไปทั้งคู่พร้อมกันนะให้มันงัดหมุนได้ยัง
หรือว่า โอเคหมุนได้
โอเคตอนนี้เอาก้ามปูมาก้ามปูมี2ตัวกับแกนอีก1แกน
ก็คือ
หา
ก้ามปูก้ามปู นี่ไงพี่ก้ามปู
ก้ามปูเนี่ยมันจะมีเขียนบอกว่าไหน R ไหน L L คือซ้าย R คือขวา นั่นแหละตัวยาว
ใช่ไหมแกนตัวยาว
เรามองอันไหน R อันไหน L
นี่อันนี้ R อันนี้ L
R L แล้วเรามองเข้าไปเนี่ยอันไหนอยู่ซ้ายอันไหนอยู่ขวา
อันไหนอยู่ซ้ายมองจากมุมไหนเว้ยต้องถามว่า
มองจากมุมเข้ามาอย่างเงี้ย
มุมเข้ามาอย่างนี้อันนี้
Okay.
นี่ซ้ายอันนี้ขวา
ซ้ายอันนี้ขวา
ก็เอา R ใส่ข้างล่างเงี้ย
อยู่ข้างล่าง
ยัดเข้าไปแล้วก็ L ใส่
ปึ๊บ L ใส่ข้างบน
ไม่ใช่นี่ใส่ไม่ตรงล็อกเอาออกมาก่อน
ไหนไม่ตรง ต้องอยู่ตรงรูมันใช่ไหมพี่
ออกมาก่อนอันนี้ใส่เข้าไปก่อนใส่ได้ก่อน
ตัวไหนตัวนี้เหรอพี่
มันจะมีรูให้ใส่
โอเคเข้าละ
ไอตัวเนี้ยไอตัวสะพานเนี่ยไอตัวก้ามปูเนี่ย L จะอยู่ข้างบน R จะอยู่ข้างล่าง
มันจะมีร่องของมัน
ใส่แล้วก็ขยับขึ้นมาใส่ต้องทำให้สัมพันธ์กันนะ
ต้องให้อันนี้สัมพันธ์แล้วก็
ให้ใส่เองให้ใส่เองข้างล่างไม่ได้เข้าร่องทำให้มันเข้าร่อง
ข้างล่างขึ้นมาด้วย
ยากนะ
เอาตัวล่างก่อนตัวล่างก่อนโอเคขึ้นมาแล้ว
ใส่เข้าไป แล้วตัวบนก็จับตัวนั้นไว้แล้วตัวบนก็มาใส่เข้า
ตัวล่างไว้แล้วก็ตัวบน ใส่นี่
เข้าอย่างแล้วก็นั้นร้อยเข้าไป
อันนี้ ร้อย
ร้อยให้มันตรงกันค่อยๆร้อยลงไปให้มันตรงกันเคาะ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  เคาะเคาะให้มันสุดหาอะไรเคาะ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 ให้มันสุดเคาะเบาๆก็ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนี่คือการใส่เกียร์
ใช่แล้วตอนเนี้ยเหลือแค่ทากาวแล้ว
อันนี้ก็ทากาวฝั่งนี้แล้วก็
ทากาวแล้วก็ประกบแข้ง
ประกบก่อนโอเค
ใช่แต่ว่ามันจะมีตรงนี้ก็คือเป็นตัวบอกเกียร์
ตัวนี้ใส่ทีหลังได้ไหมใส่ทีหลัง
ใส่ที่หลังได้แต่ต้องถอดในตัวดำนั้นออกไง
อ๋อไอตัวบูทตัวนั้น
ใช่ส่วนใหญ่เราไม่ถอดเราก็ใส่ไปก่อนเลยมันก็จะเป็นสปริงกับหัวหมวก
นี่ อันนี้
สปริงกับหัวหมวกก็ใส่ลงไปเลย
ไม่รู้ครับพี่เห็นหรือเปล่า
ตอนนี้ทากาว
นี่
รอบเลย
ทากาวก่อน
เสร็จแล้วเนี่ยอันนี้ข้อก็หมุนดูคล่องเปล่า คล่อง
อันนี้ถือว่าเลื่น
ใช่มันก็คล่องต้องคล่องอย่างเงี้ยทากาวเราจะทาแข้งอีกฝั่งหนึ่งนะเราจะทาแข้งฝั่งจานไฟนะเวลาเราทาบางๆพอไหนแข้งฝั่งจานไฟอยู่ไหนทำไมต้องทาฝั่งนี้เพราะถ้าทาฝั่งเนี้ยมันจะมาถมตรงน้ำมันที่จะไหลกลับไปเลี้ยงเกียร์อย่างเงี้ยเราก็เลยต้องทาฝั่งนี้แล้วบูทอะบูทอยู่ไหนบูทเครื่อง
Okay.
โบทอยู่นี่
บูทก็มาใส่ไว้ฝั่งที่ไม่ทาบูทแข้งมี2ตัวเนี่ยใส่ไว้ฝั่งที่เราไม่ได้ทากาวอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังห้ามหายนะหายมาเบิกใหม่เลยนะ
Okay.
ถ้าหายนี่เบิกแน่นอน
ใส่ปั๊บเนื้อตัวกลางตัวกลาง
ร้อย ตัวกลางนี่
แล้วทากาวฝั่งนี้ทาบางๆอ่ะรูปๆบางๆพอ
เอาเจาะนี่ก่อน
อันนี้รูปบางๆแล้วเตรียมน็อตที่จะขันแข้งไว้ด้วยมันจะเป็นน็อตเบอร์8ตัวยาวทั้งหมด
13 14ตัวครับ
เยอะไปเปล่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ตัวแล้วพอเราอ่ะประกอบเกียร์เสร็จปั๊บเราลองหมุนดูได้ครับมันคล่องหรือเปล่าลองใส่เกียร์แต่ละอันดูว่ามันคล่องไหม
จริงๆมีข้างในด้วยอ่ะ
ใส่เกียร์ดูว่ามันคล่องหรือเปล่าถ้ามันคล่องก็คือใช้ได้ถ้ามันไม่คล่องก็คือใช้ไม่ได้เห็นไหมลื่นเลยเนี่ย
นี่เทคนิคอันนี้พี่แบงค์บอกว่ามีจุดตรงไหนที่ไม่ควรทาไหมพี่
ลื่นเลย ครับ มีตรงนี้ห้ามถม
ห้ามโถมมาเลยบางคนโถมนะ
ใช่ ใช่เห็นไหมมันจะหมุนคล่องเลยห้ามถมตรงนี้ให้เราทาบางๆพอเพราะไม่งั้นอ่ะมันจะไปอุดตาน้ำมันแล้วน้ำมันมันจะไม่ไหลไปเลี้ยงเกียร์แต่ด้วยความที่เลี้ยงเกียร์แม่งก็ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่หรอกบางคนเขาเจาะตรงนี้เอาน้ำมันลงเลี้ยงข้อเหวี่ยงเลยก็มีแต่เราไม่ทำอ่ะ
เน้นแบบนี้แหละเขาน่าจะคิดมาดีแล้วมั้ง
ก็ เรายังไม่เคยข้อติดหรือข้อพังเลยนะ
ไม่เคย
ใช่ครับอยู่ที่น้ำมันเครื่องด้วยเราใช้น้ำมันเครื่องเกรดดีหน่อย
ขี้ๆก็ 7,100 แล้ว
ใช้โมตุนที่นี่ใช้โมตุนอย่างเดียวใครอยากได้ก็ไลน์
ที่
@sj1112 นะ
มีแน่นอน
ไปซื้อได้มียัน
มี
300B อ่ะบางคนงง
ยัน
300B ใส่อะไรพวกรถเชง53เนี่ยเขาใส่กันหมดนะ 300B อ่ะ
เมื่อก่อนนี้บอกว่ารถแข่งสนามเดี๋ยวนี้รถแข่งก็ใช้กันแล้วนะ
ใครบอกว่า53ไม่แรงไม่แรงลองน้ำมันเครื่องตัวเนี้ยลงอีกเป็นจุดแต่แพงหน่อย1,000 กว่าบาท
ผมบอกว่ามีผลจริงๆนะน้ำมัน
Okay.
ก็จะไปเชงที่หลักหมื่นหลักแสนเนี่ยไว้น้ำมันเครื่อง1,000
เครื่อง
กว่าบาทเนี่ยไม่กล้าซื้อเลยจะชนะเขาหรอกมั้งใส่ของดีๆไปครับนั่นแหละพอละบางๆพอละนั่นแหละแค่นั้นแหละประกบเข้าไป ประกบเข้าไป ค่อยๆประกบ ราวเกียร์ต้องเข้าด้วยนะราวเกียร์เข้าให้ราวเกียร์เนี่ยเราเล็งที่ราวเกียร์
เราเกียร์ตรงนี้
เอาทำไงก็ได้ให้มันเข้าเอาเข้าเบี่ยงมันเข้าได้อยู่แล้วฝั่งเนี้ยไม่ตรงแข้งไม่ตรง หาเหลี่ยมเข้า มันไม่ตรงอ่ะแข้งมันไม่ตรงอ่ะแข้งมันเอียงอ่ะติดอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ หนึ่งออกก่อนอ๋อมันเบี้ยว
เบี้ยวหรอกตรงแล้วเข้าได้แล้วน่ะค่อยๆอัดเข้า
นี่โอเค
ทำไงให้เข้าไม่มีอะไรแล้วเคาะกลางเลย
ตัวช่วยนิดนึง
เคาะกลางเลย ด้านนี้หน่อย
เข้าแล้ว
เน็ตแล้วน็อตมาใส่ครบทุกตัวเลยขันปอน10 นิวตันเมตรยิงบล็อกลมเข้าไปก่อนปรึ๊ดแล้วก็ขันปอน
เอ๊ะที่บ้านเราไม่ใช้บล็อกลม
บล็อกไฟฟ้า
เอ๊ะนี่
ยิงให้มันดังแปะเดียวพอแล้วก็หลังจากนั้น
ขันปอนเท่านั้น
ขันปอน10 นิวตันเมตรน็อตมันจะไม่ยืดมันจะเสมอกันทุกตัวและเวลาเราถอดข้างหน้าน็อตก็จะไม่ยืด
ต้องบอกว่า เราไม่ค่อยมีปัญหานี่นะ
น้ำมันเครื่องซึมไม่เคยมีเลย
น้ำมันเครื่องซึมไม่มีเลยนะ
ถ้าน้ำมันเครื่องซึมต้องปรึกษาเต้าหู้เลยซึมทุกรอบ
<laughs> ซึมทุกสถาบัน
เขารีบไงแต่งยันเช้าใช้เบอร์8ยิงแป๊ะเดียวแล้วมาอัดปอนขันปอนก็ไม่ต้องแน่นมาก เบื้องต้นประกอบข้างในเครื่องไม่มีอะไรมีแค่นี้
อันนี้คือช่วงล่างหมดแล้ว
อันนี้คือท่อนล่างเฉพาะข้างในเครื่อง
ท่อนล่าง อ๋อข้างในเครื่อง
มีแค่นี้ที่เหลือก็จะมีซ้ายขวาก็คือฝั่งจานไฟแล้วก็ฝั่งคลัตช์ แค่นั้นเอง ยิงให้แน่น โป๊ะ เสร็จแล้วตอนนี้ก็อัดปอน
แล้วก็ นี่เลยประแจปอน
ตั้งอย่าง10 นิวตันเมตรก็ขันเลยให้มันดังต๊อกแรกพอเห็นไหมดูดิขนาดยิงอันนั้นแล้วมันยังไม่แน่นเลย
ตั้งเอา เออ ไม่ใช่
เอาเหรอ
ผิดด้าน
อ๋อ
ไปปรับไว้
ต๊อกแรก
นี่แรกตัดปัญหาเรื่องน้ำมันเครื่องซึมเลยใช่ไหมพี่
ตัดปัญหาเรื่องน็อตยืดด้วย
น็อตยืดด้วย
เบื้องต้นข้างในก็มีแค่นี้แหละข้างในเครื่องไม่มีอะไรเลยเบฟยิ่งมีโอยิ่งแล้วมีโอ X Max ยังไม่มีอะไรเลยหนักกว่านี้อีก
เราต้องผ่าเครื่อง X-Max กันบ้างแล้ว
ข้างเดี๋ยวถ่ายให้ดูข้างในโล่งๆเลย
ทำ
ง่ายกว่าเวฟเยอะบอกเลย X Max อ่ะ
ใช่เหรอแล้วทำชักสักหน่อย
ก็ง่ายกว่าอีกอ่ะก็ยังไงก็ง่ายอ่ะแต่จะไล่แรงไม่แรงก็อีกเรื่องนึงแต่ประกอบเครื่องง่ายจัดแรงไม่แรงไอ้พวกสี่จังหวะมันอยู่ที่ฝาสูบทีเด็ดสี่จังหวะอยู่ที่ฝาสูบคุณทำท่อนล่างดีขนาดไหนท่อนบนไปไม่ได้ก็เท่านั้น
โด โอเคครบทุกตัว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วโอ้โหไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวก็ประกบนี่ถ้าเรื่องท่อนบนตรงเนี้ยจะยกให้พี่แบงค์ละเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างต้องเป๊ะมาก
ฝาสูบมันต้องทำฝาสูบเองด้วย
ฝาสูบนี่ฝาสูบเรื่อง
นี่ดู เอาหมุนเดี๋ยวหันเกียร์ตรงๆเอาหมุนลองหมุนเกียร์ดูดิคล่องเลยลื่นเลยหมุนเลยลื่น
นะ เย็ดนี่
เนี่ยทำให้มันลื่นอ่ะเมื่อไหร่ที่มันลื่นอ่ะก็จบแล้วเนี่ยเห็นนะลื่นเลยป๋อเลย
มันจะฟรี นี่
เนี่ยปึ้นเนี่ย
โอ้โหเลื่อนเลย
ลื่นงี้
เรียบร้อยเลยก็ไม่เหลืออะไรแล้วหมดแล้วกับในเครื่องตรงกลางนะทุกคนก็ประมาณนี้วันนี้ก็มาเรียนวิชาประกอบรถกับพี่แบงค์ก็คือเดี๋ยวอนาคตก็จะเป็นลูกมือด้านนี้หรือประกอบช่วยแล้วก็ในโรงกลึงก็จะเป็นของพี่แบงค์อันนี้ในเครื่องมือส่วนอนาคตก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะทุกคนว่าจะเข้าไปช่วยในข้างในด้วยโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่แบงค์มาให้ความรู้การประกอบพวกเนี้ยพวกข้อพวกเกียร์อะไรเวลาประกอบไงแล้วก็ให้มันลื่นงี้ส่วนเทคนิคการลื่นนี่เป็นสูตรของพี่แบงค์นะทุกคน
ใช่ ใช่เป็นสูตรของโรงกลึง
จะเป็นสูตรของเขา ส่วนโรงกลึงแต่ละที่ไม่เหมือนกันเรากลับมาเล่นลิงกันก่อนเนาะ
ใช่
ต้องบอกว่าอันนี้เป็นลูกเดิมนะยังไม่ได้อัพนะเพราะว่าซีวาลเรามาไม่ทัน
ใช่ นี่ไงสีแข้งสีวาหยิบให้ดูดิหยิบให้ดูดิ
เนี่ยแทงเสร็จแล้ว แทงเสร็จแล้วเนี่ย
พอกหัวหมดแล้ว
แทงเสร็จแล้วทุกคนจะงงว่าทำไมตรงนี้นี่ เรียบหมดเลย
พอกหมดแล้ว
พอกหมดแล้วนี่ข้าง
กันหัวยกแม่งั้นเดี๋ยวเหงา
ใน เดี๋ยวเหงาอะไรเหงา
เหงา
หัก
น้าเฮงบอกเหงา
ก็ประมาณนี้โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันกับสเต็ปลิงไปเล่นลิงกันดีกว่าประกอบลิงลูกเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอาจจะแรงกว่าเดิม
ลูก 58ลูก58
อาจจะแรงกว่าเดิมหรือเปล่านี้ไม่รู้เหมือนกันเพราะประกอบใหม่
ใช่
โอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ต้องขอบคุณพี่แบงค์มาให้ความรู้ในการประกอบเครื่องแล้วเดี๋ยวเจอกัน
ค่อยๆเรียนไป
ค่อยๆเรียนแล้วเดี๋ยวพวกนี้ก็เรียนกันต่อไปทั้งสองฝั่งจนประกอบไปทั้งคัน
ได้
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับผมสวัสดีครับ